สวัสดีครับทุกคนผมเต้ยนะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนนะครับในวันนี้นะครับเต้ยเองก็ได้มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Straight Night นั่นเองก็อย่างที่เต้ยได้บอกไปนะครับว่า map นี้เนี่ยมันคล้ายกับคืนหลอนซ่อนทางอย่างมากๆเลยเพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็จะไปลองเล่นกันดูนะครับทุกคนเข้ามาแล้วนะครับทุกคนมันก็จะมีห้องให้เราเลือกว่าเราอยากเล่นแบบสี่คนสามคนสองคนหนึ่งคนแต่แน่นอนเต้ยมาคนเดียวนั่นไง มาคนเดียวจริงๆด้วยเล่นคนเดียวก็ได้ อ่าสี่สามสองหนึ่งเอาไปเล่นกันเลยไปเรื่องราวของเส้นตรงยามค่ำคืน ฉันขับรถเที่ยงคืนหลังกลับจากงานปาร์ตี้แต่ละเส้นทางก็ดูแปลก หลังจากที่ผ่านถนนบางอย่าง แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นหลังจากนี้กดปุ่มเพื่อเล่นไปเพื่อปิดไหมโอเคอยากจะเริ่มเล่นเลยไหมเพ่อ๋อมีเพ่ด้วย เริ่มสิครับเราเข้ามาแล้ว อ่า เฮ้ยทำดีนะ ทำดีจริงๆมีหมอกด้วยมีไฟด้วย มีพลักด้วย อืมทำดีนะมีวิทยุด้วยสงสัยว่าน่าจะเปิดเพลงฟังได้ เพลงเพราะมากๆก็อยากจะเปิดให้แต่ว่ากลัวมันติดลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรทุกคนเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไป อ่า เสียงเราก็คือซิงมากๆและป้ายนี่ป้ายอะไร บางจากอืมบางจาก แล้วก็มาเจอศาลา ศาลาไม่มีอะไร ขับต่อไปเรื่อยๆจะเจอกับอะไรหรือเปล่าหวังว่าไม่เจอกับอะไรอ้าเจอกับศาลาอีกแล้ว ศาลานี้ก็ไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไรโอเคไปกันต่อ แบบนี้ก็ทำเหมือนอยู่นะครับทุกคนอ๋อวัดเหรอเฮ้ยเป็นวัดด้วย แต่ก็ไม่เข้าใจอุ้ยชนชนชนแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเล่นถึงน้อย เพราะว่าแบบนี้มันเหมือนกับว่าจะเพิ่งสร้างเมื่อเดือนที่แล้วนะครับทุกคนและทีนี้เนี่ย เหมือนมันยังไม่ดังเท่าไหร่ไม่เป็นไรหรอกหวังว่าคลิปนี้เนี่ยคนดูก็คงอาจจะเยอะอยู่ อ่านี่ไงถึงทางแยกแล้วข้างหน้าคือสามมาลายแล้วก็หากมีอะไรผิดปกติก็ให้เลี้ยวทางขวาถ้าไม่มีก็เลี้ยวทางซ้ายไม่มีก็เลี้ยวทางซ้ายนะครับทุกคนทางซ้ายอืมเกือบชน อ่า ตีหนึ่งไหม อ่าตีหนึ่งไปกันต่อ เอา ไฟดับ โอ้ยอุ้ยอุ้ยพอปิดก่อนไปก่อนกลัวติดลิขสิทธิ์ ศาลาอันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ แล้วศาลาข้างหน้ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่มีนะเออในไงมีแล้ว มีคนนอนอยู่อ๋อนอนอะไรล่ะมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นมีคนนอนอยู่เมื่อกี้พูดผิด อ่ะ ขับไปกันต่อ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่มั้ง กำแพงวัดเหมือนเดิม แต่ว่าเหมือนตอนเที่ยงคืนเราขับชนอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจขับไปต่อ ไม่มีอะไรตามมาใช่ไหม อืม แล้วมันก็จะถึงทางแยกไหมนะที่ว่าไปทางซ้ายไปทางขวา มีอะไรผิดปกติก็ให้เลี้ยวทางขวา อืม มีครับทุกคนเอา แล้วก็ต้องเลี้ยวอุ้ยเกือบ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  ตีสองอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าเมื่อกี้สังเกต เห็นมีคนใส่ชุดสีขาวนั่งอยู่ตรงศาลา อ่ะตีสองแล้ว ไปกันต่อบางจากเหมือนเดิม อืม ศาลาอันนี้ ไม่เจออะไร ดีแล้ว แล้วศาลาข้างหน้าเราจะเจอกับอะไรหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีมั้ง มีเสียงด้วย เสียงอะไรอ่ะ เสียงกาเหรอ อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ มันมีเสียงแปลกๆอ่ะทุกคน มันผิดปกติหรือเปล่า น่าจะต้องเลี้ยวทางซ้ายแหละ ดูดู เลี้ยวทางซ้ายก่อนแล้วกัน แมปมันไม่น่าจะยาวอะไรขนาดนั้น อืม มันยาวผิดปกติอะทุกคนเส้นทางมัน อ่า เลี้ยวซ้ายครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันแปลกๆมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆคล้ายๆกับอีกอีการ้อง อืม ตีสาม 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 เอ้ยตีสามไหม yes ตีสามแล้ว ตีสาม เวลาแห่งความเฮี้ยน บางจากเหมือนเดิม อืม แล้วป้ายเนี่ย ไม่มีอะไร แล้วศาลาข้างหน้าจะเจอกับอะไรไหมอะ เมื่อกี้เราเรียกศาลาหรือว่าป้าย ไม่รู้อ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม หรือว่ามี อืม ไม่มีอะไร อ่ะ ตราบใดที่ไม่มีอะไรเราเองก็ต้องขับต่อไป เจอกำแพงวัดเหมือนเดิม เราต้องสังเกตกำแพงวัดด้วยไหมนะ โอเค มีเขาเรียกอะไรอ่ะ โอสถ์เหรอ หรือว่าโบสถ์ ไม่ใช่สิ ตราบใดที่ไม่มีอะไรผิดปกติ เราเองก็ต้องเลี้ยวไปทางซ้าย ใช่ อืม จะถึงแล้วใช่ไหม อ่า ถึงแล้ว แล้วก็เลี้ยว อุ้ย ยาย อย่าบอกนะว่าตีสองเหมือนเดิมอ่ะ เออ ตีสามเหมือนเดิม อ้าว แล้วยายเมื่อกี้เป็นใครที่โผล่มา ตกใจหมดเลย ถ้ามาเป็นในคืนหลอนซ่อนทางใช่ปะ พอเราเปิดเพลงเนี่ย พอมันไปถึงที่มันต้องมีทางให้เลี้ยวอ่ะ เพลงมันจะหยุดแต่ว่านี้มันไม่หยุดเองครับทุกคน นั่นไง อะไรเดินผ่านไปไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเลี้ยวไปทางขวา อ่า มีคนวิ่งตัดหน้าไปเมื่อกี้ก็ต้องเลี้ยว เพลงเพราะอ่ะ ชื่อเพลงอะไรอ่ะ เผื่อจะได้ไปฟัง ไม่เจออะไร วัดก็มีเหมือนเดิม อืม อุ้ย งูเหรอ อ๋อ งู โอ้โหยตกใจหมดเลย อืม เหยียบอีก อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด มีงู ผิดปกตินะ เพราะตอนเที่ยงคืนกลับมามันก็ไม่มีอะไรอ่ะขับมา พูดไม่ค่อยชัดอะทุกคนอย่างนี้ ตีสี่ไม่อ๋อตีสามปะ ตีสามหรือเปล่า เออ ตีสามแล้ว ยังไงคุณยาย คุณยายจะไปไหนครับ
อ๋อ ยายว่ายายอาจจะไปซื้อไข่หน่อยลูก
คุณยายมากับผมไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก เนี่ยยายเนี่ยเป็นอดีตนักวิ่งมาราธอน
แต่ไอ้ยายคืนหลอนซ่อนทางนั่นก็เป็นอดีตนักวิ่งมาราธอนเหมือนกันนะ หรือว่าจะเป็นทายาทพี่น้องกัน แล้วคุณยายจะให้ผมไปส่งไหมครับ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกลูกขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวยายอาจจะวิ่งไปเอง ยายอาจจะสวยแต่ยังเฟี้ยวอยู่
เฟี้ยวจริงๆนะครับคุณยายสู้ๆ บ๊ายบายไปก่อนนะครับคุณยาย และแกก็จะวิ่งตามมาเออได้ไง เอา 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 เออ อี อ่ะ อืม คุณยายก็ได้ทุบรถเราอยู่นะครับทุกคนข้างหลัง เรายังไม่เห็นคุณยายเลย หรือว่าเราเนี่ยจะลองเบรกดู ไม่เอา ถ้าเราเบรกมันก็นั้น ถ้าเราเบรกมันอาจจะมา jump scare เราข้างหน้าก็ได้ อืม เฮ้ยถึงยังวันเนี้ย ถึงแล้วใช่ไหม เออ ถึงแล้ว เลี้ยวทางซ้าย เออขวานั่นแหละเลี้ยวพูดผิด อืม ยายหายไปแล้วอ่ะ ตีสี่ใช่ไหมเนี่ย ตีสี่เหรอขอร้อง อ้าตีสี่แล้ว ตีสี่มันก็เช้าแล้วนะ อืม ตีสี่มันก็เช้าแล้วอ่ะ อืม ไม่เจออะไร แล้วศาลาข้างหน้าจะเจออะไรเปล่า น่าจะไม่เจออะไรนะ อ่ะ ไม่มีอะไร ขับต่อไป ไม่มีอะไรผิดปกติไหมวะในตานี้ วัดก็ยังอยู่เหมือนเดิม แมปนี้เนี่ยก็ทำดีนะครับทุกคนเตอร์ชอบเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครที่อยากจะได้แมปนี้ตามเตอร์เตอร์เองก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็กดคลิกเข้ามาเล่นกันได้ อืม ยืนอยู่เฉยๆก่อนแล้วกัน เผื่อคุณยายจะโผล่มาอีก ไม่ละมั้ง ไป ตีห้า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 ฮู้ฮู้ เอาเมื่อกี้มันก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยตีสามก็คงไม่มีอะไรมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มายืนลำตรงนี้ด้วยเป็นผีนางลำซะด้วยเขาไม่ให้ทักนี่แต่เราทักไปแล้วค่ะ ไม่มีอะไรมั้ง เราก็อย่ามองถ้าเป็นมองเห็นแล้วกันแค่นั้นน่ะ ขับต่อไป จะเจออะไรไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาโผล่ข้างหน้านะ ถ้าหากโผล่ข้างหน้าเนี่ยเราก็คงกรี๊ดแน่ๆ เราต้องเลี้ยวไปทางขวาใช่ทางขวาเลี้ยวทางขวา ไปทางขวากันแล้วก็ต้องตีสี่ตีสี่ก็เช้าแล้วนี่ เช้าอะไรดีตีตีสี่ อ่าตีสี่ ไม่เจออะไรนะ ไม่เจอ ป้าย บางจาก อ่าไม่มีแต่ขับต่อไปก็คงไม่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อซูมได้ เฮ้ยทุกคนมันซูมได้ด้วย แต่เพิ่งรู้ วัดไม่มีอะไร ผีต้นกล้วย ใช่ต้นกล้วยปะอืมใช่แหละ เมื่อกี้เต้ยมองเป็นต้นใบตองอะทุกคน เต้ยยังไม่ได้ลองกิน อะไรเขาเรียกใบตองทอดเลยครับ เพราะว่าแถวบ้านเนี่ยมันมีแหละ แต่ว่า บอกแม่แม่ก็คงแบบ เอาแล้วจะกินทำไมอ่ะมันกินไม่ได้ประมาณนั้นทุกคน เอ้ย ไม่โอ้มีมีมีลืมนะฮะคุยเพลินจนลืมว่ามี ดีนะที่เลี้ยวถูกอ่ะตีห้าแล้วเหลือแค่หกโมงเช้าแล้วก็เจ็ดโมงเช้าอ่า เลนการซูมค่อนข้างดีอยู่ศาลานี้ไม่มีอะไร อ่าฮะ บางจากชัดเจนเมื่อกี้ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอยู่ข้างบน อะไรอ่ะแดงๆ ไฟสีแดงเหรอ ไหนลองซูมดิ มองไม่เห็น ไม่มีอะไร อ่ะศาลามีไฟสีแดงปกติมันอาจจะเป็นไฟสีขาวแล้วก็ต้องหกโมงเช้าแน่นอนซูมได้ด้วย เผื่อคนสายตาสั้นหรือยาวด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่เขาเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยคืนหลอนซ่อนทางมันก็ สนุกนะทุกคนแต่ว่า สำหรับความคิดเตอร์นะครับก็คืออันนี้เนี่ยมันดูเพลินกว่าเพราะว่าเพราะว่าคืนหลอนซ่อนทางมันค่อนข้างยาวแล้วก็ สำหรับเตอร์มันก็เล่นสนุกนะครับทุกคนแต่ว่าคอมเตอร์มันกากก็เลยเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ไม่มีอะไร แล้วศาลาข้างหน้ายังเป็นไฟสีแดงเหมือนเดิมไหม ไฟมีไหม ไฟไม่มีหรือเปล่า อ่าปกติแล้วนั่นไงทุกคนเห็นกล้วยหรือยังกล้วย อืม เราคงตอบถูกแล้วมั้งที่เราบอกว่าเป็นต้นกล้วยเออถูกแล้วนึกว่าเป็นใบตอง <laughs> อายน้องเขาเลยน้องเขายังรู้มากกว่าเราซะอีกปกติหมดทุกอย่างเราเองก็ต้องเลี้ยวไปทางซ้ายอืม เลี้ยวซ้าย ขอให้เป็นหกโมงเช้าด้วยเหอะหกโมงเช้าอ๋อหกโมงเช้าแล้วเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า ใช่หรือเปล่า เฮ้ย เจ็ดโมงเช้าแล้ว เฮ้ยเขาเปิดเพลงให้ด้วยอ่ะเพลงดีเราปิดได้ปะ ปิดไม่ได้ทุกคนแต่เขาเนี่ยใส่เพลงมาให้ก็ดีแล้วนะ อืม เพลงโคตรเพราะเลย เหมือนนะทุกคน เหมือนคืนหลอนซ่อนทางมากๆอืมเหมือนจริงอ่าพอกลางวันมันก็สว่างขึ้นมาหน่อย ยังไงเป็นวัดจริงๆด้วยอืมถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้เต้ยเองขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับสารมาลาย จบแล้วใช่ไหม มี end credit ด้วยเปล่า อ๋อ อันนี้เป็นทีมผู้สร้างแน่นอนเลย พีมวสุรัตน์เอ่อ กวี แล้วก็ยูเคนเหรอ แล้วก็ รีซอนเนี่ย <laughs> อ่านไม่ออกอะขอโทษด้วยนะครับ แต่ map ทำดีอะทุกคน อ๋อ พอจบมันก็จะมีแบบการถอยหลังด้วย ทำได้ดีเลยอะโคตรชอบ แล้วก็กลับไปจุดเกิดเหมือนเดิมหรือเปล่า มาดูกัน อ่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อ จบแล้วหรือเปล่า ภาพขาวอย่างนี้จบแล้วแน่นอน อ่า พอจบปุ๊บเราเองก็จะเด้งกลับมาตรงนี้นะครับทุกคน ถ้าหากใครอยากเล่นแบบนี้ตามเต้ยเต้ยเองก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคน แบบนี้ทำได้ดีมากๆ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
And I just wanna go back to not being anything with you.